สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับน้องรักนะคะ มือนี่ครัวเริ่มแล้วทุกคนค่ะนี่ มาส่งแล้ว ตอนนี้น้องรักกำลังวุ่นวายอยู่กับแกงไอ้อะไร แกงไก่นะ แกงไก่นะทุกคนแกงไก่ให้แขกมาวันนี้ ต้มไก่ต้มไก่ว่าผิดขอโทษจัดครัวกันค่ะทุกคนค่ะ
อันนี้ก็คือ
ครัวคอนเทนต์
เป็นหน้าที่ของผู้หญิงนะคะ
ฮะ
คือเป็นของผู้หญิงครัวใหม่
อ๋อ ครัวใหม่
อันนี้เธอถ่ายแนวตั้งให้แนวนอน
ปลื้ม อันนี้ลง YouTube
ลง YouTube เลยนะ
แม่น
ต้องเปิดคลิปดิเธอเราไม่ได้ถ่ายด้วยกันนะ อุ้ยอุ้ยหอมแก้ม
จะลง YouTube ทั้งทีต้องหอมแก้มก่อน
สั่งภาพจริงเอออ่ะเปิดคลิปให้อ้าย
มา เธอมานี่ เปิดคลิปแล้ว
เหรอ
ตอนไปต้มไก่อ่ะน้องรักเปิดคลิปแล้วค่ะ
อันนี้ก็คือเป็นครัวไว้สำหรับทีมงานนะครับ ทีมงานบ้านบัวเฮาเป็นครัวข้างนอกบ้าน ก็คือจะเป็นครัวรวม เราไม่ต้องการใหญ่เมื่อนี้ไปดาวทีวี เอ้ย ดาวตู้เย็น
ตู้เย็นใหม่
เอาไว้หมองไหนหนูบอกเพิ่นเพิ่นจะไว้ที่เดียว
ว่าตรงไหนบอกได้เลยค่ะ
เออ เออ แต่มันจะแดดหน่อยยังมาแรงแดดมันสิมีแดด แต่มันแดดอ่อนดอกมันเป็นหยัง นี่ทีมงานก็คือ เราตรงนี้เราสำหรับแก๊งบ้านบูสำหรับทีมงานทุกคนนะครับ แล้วก็จะเป็นครัวรวมมันห้องนอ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 นทำเสร็จแล้วก็จะสวยแน่ หลายคนด่ากูบอกยุ่ง <laughs> ตากล้องมึงคือว่าปู นี่ปูจังไดมันเฮ็ดก่อสร้างมาท่านในเลี้ยวอย่าปู คือเขาต้องทำจากข้างในเพื่อออกมาข้างนอกถูกไหม
แม่น
เออจะให้ปูแล้วก็รถปูนมาเหยียบแตกก็เฮ็ดไม่จังซี่บ่
<laughs>
ไว้นี่ผมให้เบิ่งนี่ มันเละมันเละเข้าใจแต่มันมีรถหนักรถปูนต้องออกต้องเข้าเราเอาไว้เป็นขั้นตอนสุดท้าย เออ แต่ว่าตอนนี้ก็เอาของเขาคั่วแล้วปูน คุณฝ้ายแมวเป้าชอบมากแบบนี้
ลงแล้วเรียบร้อยแล้วก็เนี่ยอีก
ไม้หินอ่อน
ไม้หินอ่อน ไม้หินอ่อน
เอาไปประมาณนี้บ่
วางประมาณนี้
เอาติดแล้วบ่แก๊สล่ะเตาแก๊สหนูจะเอาไว้ใส่
เตาแก๊สไว้ตรงนี้
ฮะ ข้างนอกเลย
ไอ้บันนี้โต๊ะปูนไอ้นั่งเตียง
เลี้ยเตาแก๊สไปกลางเลย
ไม่นี่ ไม่นี่ก็ได้ครับ
เอาหน้าต่อกันเป็นสี่เล่นบ่
ครับเดี๋ยวผมสิจัดเอาไม่ก็ได้
ตู้แช่นี่คือตู้เย็นใหม่เลยนะครับตู้
ไอ้นี่อะไรอ่ะ
ไอ้เฮียสั่งหมดเยอะไหม สั่งหมดหลายบ่
บ่หลายปานใดเพิ่นลดให้เพิ่นลดให้ทาง
เพราะอะไร อ๋อ
บริษัทเขาลดให้
บริษัทลดให้
จาก 40,000เหลืออยู่ 15,000
โอ้
ไปอีกไปอีกค่ะจากสำเริงเฟอร์นิเจอร์นะคะฝากด้วยค่ะ
ที่ ที่เหลือก็หลังบ้านใช่ไหมครับ
บ่มันมีอยู่ที่เหลือ ไอ้
ของฝากของแถมอ่ะ
ของแถมเหรอ
ของแถมเดี๋ยวเอามาให้พรุ่งนี้ค่ะเดี๋ยวพี่จะเข้าไปเอา
ของแถมอะไรลูก
โอ้
น้อย
เอง
อันนี้เบี้ยวแล้วนี่
อู้น้อยน้อยทำไม
อะไรเบี้ยวอ่ะ
น้อยน้อยทำไมสั่งเยอะจังน้อย ทุกวันนี้เขาเป็นคนดังแหละเขาสั่ง
เอาไว้สิบ่
ไม่ใช่อยากเอาอะไรให้ผู้หญิงทำกับข้าวอันนี้ตั้งใจแบบอยาก
เยอะนะ อ๋อ
แก๊สเอาไว้ใส่เธอ
ซอยมันน้ำมาละ
อ๋ออยากซอย
อยากซอยออกน้ำมาละ
อ๋อใช่ใช่ใช่
อันนี้ของพี่ฝ้ายซื้อ
อ๋อของ
ใช่ใช่ใช่
เนี่ยเออ
ฝ้ายบ่โอ้โห
อะไรที่มันอะไรที่แบบเวลาไปมันถือง่ายอ่ะ
โอ้
หลักเอ้ยไปซื้อตู้เย็น
ครับผม
อ่า
ไอ้บอกว่าเอาตู้หน่อยๆเพิ่นเป็นคนเลือกเอง
โอ้โห
เลือกเองแล้วแม่งให้กูจ่ายพร้อม
ตู้น้อยตู้
นี่
หน่อย
น้อยเดี๋ยวโอ้สูง
อันนี้คือหน่อยเหรอ
น้อยเพราะมันหลายคนมันหลายคน
โอ้
บอกไอ้เรียกตู้น้อยแล้วบ่เอา
อ่า
บ่พ่อแซ่น้ำแตงแล้วว่ะ
โอ้ต้องแซ่น้ำแตงน้ำบ่ไอ้
น้ำอมฤต
เบิ้ง
เปลี่ยนแล้วเป็นกระถาง
พัด ตัดผมไอ้ทรงอะไรนะทรงไอ้จำ
ไป
จำลอง
เออจำเลยโอ้ย
ใส่ไปเทียบกับตู้เย็นมึงโอ้โหใหญ่บ่ใหญ่เบิ่งเอา
ใหญ่มาก
เออพอดีเลยเอาแซ่แล้วไว้เลยกันเด้อ
เออเอาไอ้ไฟยัดเขานี่เลย
เนี่ยไอฮอนนั่นแหละ
นี่แหละครับทีมงานเราต้องลงทุนก่อนเพื่อให้ทีม
ทีมงานบ้านบัวเรา
มาแล้วไม้หินอ่อน
งานสบาย เขาลำบากบ่เป็นหยัง
คิดเอาเขาเห็นน้ำขนาดนี้
บ่เจ้าละ
โอ้ย อันนี้มันเป็นโต๊ะอะไรโต๊ะไอ้นั่งเล่น
หินอ่อนหินอ่อน
อ๋อหินอ่อน
โต๊ะหินอ่อน
สูงเลยเหรอ
อ๋อ
สูงเลยโอ้ไอ้ตัววางว่าอยู่มันนั่ง
ยังไม่ได้วาง ใช่ใช่ค่ะตัวกลางตัวกลาง
อ๋อ
ตู้เย็นเนี่ย
ตอนมัน
ไปฝุ่นแล้วเนาะ
อ่ะครับผม
16 ที่เลยนะนี่
ไอ้คือว่าไปอันอยู่สตึกสตึกมันก็จะมีให้เลือกหลายเด้สาขาใหญ่อยู่สตึก
เดี๋ยว
เอาบ่
เอาบ่รู้แล้ว
เยี่ยม
แม่นเข้าไปอีกเด้อเข้าไปอีกสตึกน่ะ
อ่ะพี่น้อง ฝาก
เดี๋ยวให้มันแล้วทุกอย่างเดี๋ยวพี่เข้าไป
เป็นที่ของนอนอย่างก็มี
เอาพ่อเยี่ยมกำลังเกิด
ผมเอาเงิน ไอ้ประมาณ100 ล้านฝังไว้ผมมาจะไปซื้อตู้เซฟแต่ผมไปกดเงิน100 ล้านหายแล้ว
ตู้เซฟตู้เซฟพี่ก็มี
เดี๋ยวให้พี่แล้วมาเปิดก่อน
นั่นแหละผมมาจะซื้อเซฟมาใส่เงิน100 ล้าน คันบ่ตื่นขึ้นนี่ผมได้แท้100 ล้านนี่
ตื่นก่อนน่ะติ
ตื่นก่อนแม่ปลุก
อันนี้ก็ฝันมาได้ซื้ออันให้ไปเหมาเฟอร์นิเจอร์มาได้นี่
ว่า
หันเขามา
แม่น ตื่นก่อนแต่ว่าได้สนิทก็ดีใจละ
หันเขามา
เออ สุดยอดสุดยอดนั่นแหละเอาไว้ให้ครัวให้ทีมงานอยู่
อ๋อ
เออมันใส่เออจัดเข้าไปแล้วก็สวยนะ
ต้องจะซื้อ
สวยสวย
ก้อนแก๊ส
พวกโซฟา
บ่คอยอยู่ตู้นี้
เดี๋ยวให้มันแล้วก่อนครับมันยังไม่แล้วเดี๋ยวแล้วผมจะเอาเข้าทุก
โซฟามันไหมแม่น ได้
เพราะว่าลมพัด
หลังเจ้านี่สิขายของอย่างเดียวแถมฟรีได้ไหมเนาะ
เขาไปติดตามเพจสำเริงเฟอร์นิเจอร์สาขาสตึกน้ำเด้อของมาหลาย
นั่นเพิ่นเว้าเพจนี่ซี่เทียเราตัดออกแล้วตะกล้องเพิ่น
แม่
อุ้ยอย่าตัดเด้ออย่าตัดเด้อจะแถมให้หลายๆนะของ
บ่แถมให้เฮา หยอก
สรุปของแถมคืออย่างเนี่ยของแถม
แถมน่ะ
หยอก
ของแถมอ่าน
คืออะไร
หยอก
เพิ่นว่าอันได้อยากได้ช่องโล่งสามชั้น
ลบเพิ่น เออเอาไว้เป็นล็อกเกอร์
ช่องโล่ง เอาเป็นล็อกเกอร์ไหมคะ
อ๋อ
แม่
เพิ่นแถมให้ใจดีเพิ่นก็ลดให้หลาย เพิ่นลดให้หลายอยู่ ลดให้หลายอย่างอยู่ เพิ่นให้ฮอดแก้วกาแฟมาพุ่น
อู้ ได้เกี่ยวกับกาแฟ
เดี๋ยวไอ้คันมันเต็มปุ๊บเฮาค่อยย้ายออกเนาะ
นี่ภาษีใหญ่มาไว้บนนี้นะ
น่าจะติดนั่งได้พอดีเลย
นี่บนนี้
เออเดี๋ยวค่อยอันนี้เอา
เดี๋ยวค่อยใหญ่เดี๋ยวให้เพื่อนก่อน
โอเคครับโอ้ขอบคุณหลายๆด้วยครับ
ค่ะ
นี่ออกมาจากร้านอะไรนะ
ขอบคุณคือกันนะคะ สำเริงเฟอร์นิเจอร์ค่ะ
โอ้สำเริงเฟอร์นิเจอร์
ค่ะ
สุดยอดสวยอันนี้ผมจะเรียกให้มัน clean ๆครับ การ
แมนแมนอยู่
กับอันนี้
เลือกมาได้ครีมกับอันนี้พอดีเลย
แมนครับ
สีมันจะเข้ากัน
ตู้เย็นก็จะเอาสีเดียวกัน ไอ้ตัวนี้มันยังตัดโมอยู่เดี๋ยวจะเอาสีดำมาพ่น ตัวกับเขา
ตู้กับเขาคือมัน
เอาสีนี่แหละบ่เป็นหยัง
คือว่ามัน
อันนี้ก็เรียกคือมันเข้ากันกับบรรยากาศอ้าวคนตัวนี้
ชมพู
ลืมได้ เธอ ต้องการอะไรบอกอีกเดี๋ยวอ้ายจัดให้หนูได้ทุกอย่าง
ต้องการเธอ
ต้องการเธอ
โอ้
นี่ต้องให้เพิ่นทานละแน่งให้เดี๋ยวอ้ายสิโทรหาว่าเอาโทรศัพท์มาอ้ายเนี่ยป่ะ
ใช่ เดี๋ยวสีใส่ละแนงบนนั้นอีกหน่อยนึงตรงนั้นปิดแค่ตรงนั้นอ่ะเออนั่นแหละ
ทักแบบนี้เลย
ใช่กันไอ้น้ำมันสิฟงเข้ามาเนาะเวลาฝนมันสาดมันฟงอยู่แล้ว
เอาแบบนี้ละนะทักแบบนี้เนาะ
อืม
ทักแบบนี้เลย
ทักแบบนี้นี่แต่ว่าเอาที่กว่านี้ หนากว่านี้อ่ะ
ไม่ต้องหนาถ้าหนามันเธอจะหันแก๊สออกมาสิมันบ่
แม่น
ถ้าหนาก็คือ จบเลย ควันไม่ออกเอาแบบนี้ล่ะนี่
ควันไม่ออกเบิ่งเจ้าของเปิดโล่งบนสุดานควันไม่ออกคุณวะ
อันนี้ครัวเราเน้นเปิดโล่งนะครับถ้าไม่เปิดโล่งก็คือ เรียบร้อยเอาเดี๋ยวโทรหาสร้างก่อนเป็นคลิปได้หนู
นี่แหละกะสิประมาณนี้เนาะค่ะเดี๋ยวหินอ่อนเนี่ยเขาสิจัดมาอีกรอบนึงเดี๋ยวสิเอามาชิดทางนี้เพื่อที่สิได้รับบรรยากาศให้มากขึ้นเนาะ หินอ่อนนี่มันอาจสิยาวไปเขาอาจสิเอาออกไปไว้ ทางหน้าอีกอันนึงแล้วก็เอาไว้นี่แค่อันเดียวพอแล้วก็จะเป็น feel แบบโล่งๆนะคะทุกคนค่ะครัวคอนเทนต์หุ่นน้องว่ากำลังเอาโฟมออกจากตู้เย็น มึงติล่ะ เอาออกคนเดียวเลยบอกว่าได้ยกซอยนะวันนี้กับสิพ่อไว้ซ้ำนี้เนาะค่ะใครที่อยากเข้ามาเล่นกับเฮาเนาะค่ะบ้านบูยินดีต้อนรับทุกคนนะคะทุกคนค่ะเข้ามาได้เลยนะ วันนี้น้องรักขอกล่าวคำว่าสวัสดีจ้าบ๊ายบายจ้า